เขาก็มาบอกเลิกผมโดยใช้เหตุผลว่า เขาอะอยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตหรือทำอะไรให้เต็มที่ก่อนแล้วเขาจะกลับมาใหม่
อือฮึ
ผมไปหยิบโทรศัพท์เขาขึ้นมาดู ไปเจอแชตที่เขาคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ พอผมไปถามเขาก็แบบมาวีนใส่ผม ผมเลยอยากรู้ว่าผมผิดไหมครับที่ผมไปทำแบบนั้น โดยที่สถานะเราไม่ได้เป็นแฟนกัน ผมคบกับคนคนหนึ่งอยู่อะครับแล้วทีนี้เขาก็มาบอกเลิกผมโดยใช้เหตุผลว่า
อือฮึ
เขาอะอยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตหรือทำอะไรให้เต็มที่ก่อนแล้ว
อือฮึ
เขาจะกลับมาใหม่ แล้วเขาก็ให้ข้อตกลงว่าให้ผมอะรอเขาได้ ผมก็เลิกกันไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วอะครับผม
อืม
ผ่านมาประมาณเดือนกว่าแล้ว ผมก็ยังรอเขาอยู่
อืม
เผอิญว่าวันนี้ผมไปหยิบโทรศัพท์เขาขึ้นมาดูอะครับแล้วไปเจอแชตที่เขาคุยกับใครคนหนึ่งอยู่
อือฮึ
แบบพิมพ์แบบลักษณะเหมือนเป็นแฟนกันเลยครับ เหมือนแบบกำลังคุย
อืมๆ
ๆ กันอยู่ แล้วทีนี้พอผมไปถามเขาก็แบบมาวีนใส่ผม วีนนู่นนั่นนี่ ผมเลยอยากรู้ว่าผมผิดไหมครับที่ผมไปทำแบบนั้น โดยที่สถานะเราไม่ได้เป็นแฟนกันครับ
เอาจริง ๆ ใน ในหลักสากลเราก็ถือว่าผิดอะแหละเนาะ เพราะว่าเราไม่เป็นแฟนเขา ต่อให้เป็นแฟนกันก็ยังถือว่าผิดเลย เพราะว่ามันเป็นการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวเนาะ ไม่มีใครชอบอยู่แล้วเรื่องการ
ครับอ
การรุกล้ำความเป็นส่วนตัว นอกจากว่า
ครับ
ได้รับคำขออนุญาตจากเขา
ใช่ครับปกติ
ว่า
เพราะว่าเขาบอกว่า เออ ถ้าอยาก ถ้าอยากเช็ก เช็กได้เลย ซึ่งผมไม่ได้เช็กอะไรบ่อยอยู่แล้วอะครับ นาน ๆ ทีจะเข้าไปดูครับ
โอเค โอเค พี่ก็เข้าใจเอสว่า โอเค เอสก็อยากรู้อะเนาะ มันจะได้หายคาใจ
ใช่ครับเพราะว่าเขามีพิรุธมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วครับ คือเขาไม่ได้บอกผมมาตรง ๆ แล้วเขาก็ยังให้ผมรออยู่อะครับ ด้วยความที่ผมสงสัย ผมก็เลยต้องรู้ให้ได้อะครับ ผมจะได้ตัดใจก่อน
ก็ถือว่าโอเคเราก็ได้รู้แล้วเนาะ เราก็ได้ตัดใจแล้ว พี่คงไม่ไปตัดสินว่าตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่ควรทำ มัน มันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้หรอก ต่อให้พี่พูดว่าเฮ้ยมันไม่ควรทำมันผิดหลักสากล คนมันจังหวะมันได้ มันอยากจะเปิดดูสักจึ๊กนึงอะมันก็ทำอยู่ดี อ่ะถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบตาสว่างมากขึ้น
อือฮึ ครับ
พี่ว่าเราก็เดินออกมาได้แล้ว พี่มองว่าผู้หญิงคนนี้ก็ถือว่ามีความแมนดีนะ ที่เขาแบบว่าบอกเลิกเราตรงๆ แล้วเขาถึงจะไปมีคนอื่น หรืออ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นเขามีมาก่อนอยู่แล้ว แล้วเขามาบอกเลิกเรา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เท่าที่เรารู้คือเราก็คิดว่าเขาก็เพิ่งมีหลังจากที่เลิกกับเราไปถูกไหม
ใช่ครับ
มันเป็นแบบนั้นพี่ก็มองว่าโอเคผู้หญิงคนนี้ก็มีความแมนดี แต่ว่าถามว่าเราต้องไปรอเขาไหมพี่มองว่าตรงเนี้ยมันดูเป็นการเขาพูดเหมือนเขากักเกินไป เขาเล่นกับความรู้สึกเรามากเกินไป การที่เขามาบอกเลิกเราแล้วบอกให้เรารอเขาเนี่ยพี่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันไม่แฟร์กับเรา แล้วถ้าเราไปเล่นตามน้ำเขานี่แปลว่าเรานี่ก็ไม่ได้เห็นคุณค่าตัวเองเหมือนกันงั้นพี่รู้สึกว่าเราเดินหน้าต่อไปดีกว่า ไม่ต้องไปนั่งรอเขาให้เสียเวลาเขาพูดมาชัดแล้วว่าเขาเลือกที่จะไปจากเรา เราก็เดินหน้าต่อไป
ครับตอนเลิกกันเขาก็บอกว่า เออ รอได้ แต่แบบว่าถ้าจะคุยกับใครอะ ผมก็บอกเขาแล้วว่า เออ ให้บอกนะ ให้บอกกันก่อน ไม่ใช่แอบคุย
ก็ไม่มีใครมานั่งบอกหรอกครับ มันต้องเป็นคนที่ใจกล้ามากๆเท่านั้น ต้องเป็นคนที่มีจิตสำนึก มากๆเท่านั้นถึงจะบอกว่าแบบเออฉันเผลอไปรู้สึกดีกับอีกคนน่ะฉันแบบต้องขอเลิกกับเธอมันน้อยมากๆครับที่คนจะมานั่งแบบสารภาพไปตรงๆแบบนี้ทุกคนล้วนใช้ข้ออ้างอื่นในการบอกเลิกกันหมดแหละเพื่อปกป้องความรู้สึกผิดของตัวเอง
มันคือ แต่แบบผมก็งงนะว่า เขาเป็นคนบอกเองว่า เขาอะอยากใช้ชีวิตตัวเองให้เต็มที่ก่อน ยังไม่อยากมีใครเขาบอกว่าถึงจะมีคนมาจีบก็ไม่เอาไม่คุย
มันเป็นข้ออ้างครับ
จะแบบไม่ตอบ เขาก็ยังย้ำแบบนี้นะครับ
มันเป็นข้ออ้างครับผม
แล้วสิ่งสำคัญก็คือตอนเลิกกันก็เจอหน้ากันก็ยังอยู่ด้วยกันปกตินะครับ ลายนิ้วมือเขาก็ยังไม่ได้ลบออกจากโทรศัพท์เขา ล ลงรูปอะไรเขาก็ไม่ได้ลบออกอะครับผม ครับ
ไม่สำคัญหรอกครับมันมันไม่มีความหมายอะไรกับ S แล้วเพราะว่า S กับเขาไม่ได้เป็นคนในชีวิตของกันและกันละมันไม่จำเป็นต้องไปดูเรื่องเล็กน้อยพวกนั้นแล้วอะสมมตินะเขาไม่สนใจใยดี
ใช่ ครับ
S มาหนึ่งเดือนในหนึ่งเดือนนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งที่เขาแบบคุยกับ S ทั้งวันเลยถ้าวันนี้ให้ตัดสินใจว่า S จะคุยกับเขาต่อหรือจะ move on ดีอะ S ควรดูที่หนึ่งวันที่เขาทำดีกับ S หรือควรดูที่ยี่สิบเก้าวันที่เขาไม่สนใจใยดี S เลย
ผมก็ต้องเลือก ยี่สิบเก้า วันครับเพราะว่ามีครั้งที่
ถูกต้องครับ
หนึ่ง แล้วมันก็ต้องมีครั้งที่ สอง
ถูกต้องครับเข้าใจ
ผมแค่รู้สึกว่าเหมือนเขายังจะกั๊กผมไว้อยู่ <chuckles>
มันแน่นอนอยู่แล้วเขาก็กักกักอยู่อย่างนี้แหละเราอย่าไปตามน้ำเขาดิเราไปตามน้ำเขาก็โดนเขากักสิครับ
ผมอยากพิสูจน์ด้วยแหละครับว่า เออ เขามีจริงไหม ผมเลยยอมตามน้ำเพื่อแบบอยากพิสูจน์ก่อน ถ้าแน่ใจแล้วผมก็เดินออกมา
แล้วตอนนี้แน่ใจยัง
แน่ใจแล้วครับก็ไม่ได้คุย
โอเค
ก็เลิกติดต่อทุกช่องทางไปแล้วครับ
ดีเยี่ยมมากเอสเดินหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้
ครับผม
ครับสวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะโทรปรึกษาเรื่องความรักแบบนี้นะครับพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งนะครับใครที่อยากโทรปรึกษาห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ